ใครกำลังวางแผนไปเที่ยวนอร์เวย์ save คลิปนี้ไว้ได้เลย จะช่วยให้เที่ยวสนุกและราบรื่นมากขึ้น 10 ข้อที่ควรรู้มีอะไรบ้าง มาดูกันค่ะ ข้อที่ 1 นอร์เวย์มีธรรมชาติที่สวยงามและกฎเข้มงวด ห้ามเก็บพืชป่า ห้ามรบกวนสัตว์ หรือทิ้งขยะ ข้อที่ 2 เป็นไฮไลท์ที่ฉันชอบมาก น้ำประปาดื่มได้ทุกที่ สะอาด ปลอดภัย เติมได้ฟรี ถ้าถามฉันว่าคิดถึงอะไรที่นอร์เวย์ที่สุดก็น้ำนี่เลยค่ะ ข้อที่ 3 ร้านค้าปิดเร็ว ส่วนใหญ่ปิด6โมงถึง2ทุ่ม ส่วนวันอาทิตย์ปิดเกือบหมดจ้า ข้อที่ 4 อากาศเปลี่ยนไว หน้าร้อนก็อาจฝนตก ลมแรง หรือเย็นจัด พกเสื้อกันลมและกันฝนกันด้วยนะจ๊ะ ข้อที่ 5 ค่าครองชีพแพง ติดอันดับแพงที่สุดในโลก เงินในกระเป๋าตังค์นี่สั่นเลย อยากประหยัดเงินเริ่มได้จากพกขวดเติมน้ำประปาฟรีได้จ้า เนี่ยขนมปังอันละ100กว่าบาท ส่วนอาหารไทยก็จานละ600กว่าบาทเธอ แต่ให้เยอะมาก กินคนเดียวจุกเกิน แนะนำถ้าอยากประหยัดเงินแบ่งกันกินได้ 2 คนอิ่มแบบสบายๆ ที่นี่ลูกอมอร่อยอย่าพลาดล่ะ ข้อที่ 6 การเดินทางสาธารณะสะดวก ไม่ว่าจะเป็นรถรางหรือรถบัส ในออสโลใช้แอป Ruter ซื้อตั๋วและดูรอบรถได้ ข้อที่ 7 แสงแดดตามฤดูกาล หน้าร้อนพระอาทิตย์แทบไม่ตก หน้าหนาวกลางวันสั้นเพียง 4-5 ชั่วโมงเท่านั้นค่ะ ข้อที่ 8 ใช้บัตรจ่ายได้แทบทุกที่ หลายร้านไม่รับเงินสด พกบัตรเครดิตหรือบัตรเดบิตกันไว้นะคะ ข้อที่ 9 สั่งอาหารกลับมากินที่บ้านจะถูกกว่า เพราะเสียภาษีน้อยกว่ากินในร้านค่ะ และข้อสุดท้ายถ้าไปเที่ยวสถานที่ยอดฮิตให้จองตั๋วเรือ หรือรถไฟมาล่วงหน้า ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และคอมเมนต์ และถ้า